น่ารักค่ะ คือติดตามให้ตลอด แล้วก็คอยรายงานผลให้ตลอด แล้วก็คอยแนะนำคอยบอกตลอดว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง หรือว่าเราต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ปล่อยให้เราที่ต้องเป็นคนตามมากกว่า คือพี่เขาจะเป็นคนตามเรามากกว่า จริงๆเราก็ควรตาม <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อธิดารัตน์สกุลทองค่ะ เราซื้อบ้านกับโครงการ Naphat Property นะคะ อยู่หมู่บ้านพฤกษาดีค่ะ ซื้อกับคุณปิงปองค่ะ
ขอถามว่าใช้เวลานานไหมกว่าที่จะยื่นกู้ได้แล้วก็คือ
จริงๆไม่นานค่ะ เต็มที่ก็คือประมาณเดือน2เดือนค่ะ จริงๆมันมีเรื่องแบบว่าพวกยื่นเอกสารเยอะนิดนึงค่ะ แล้วก็ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
อ่า ถึงเลือกซื้อ
จริงๆแล้วด้วยความที่ไม่ได้เลือกเยอะอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะแล้วก็พอคิดว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีด้วยความที่เราไม่ได้มีงบอะไรเยอะแยะค่ะแล้วก็เป็นทางเลือกที่สามารถคิดว่าเราอาจจะจับต้องได้ค่ะแล้วก็ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ
แล้วชอบอะไรในบ้านหลังนี้ที่เราไปดู
จริงๆชอบทำเลค่ะแล้วก็ชอบที่มันเป็นบ้านสองชั้นแล้วก็คือมันดูสะอาดแล้วก็ดูสบายตามากกว่าค่ะก็เลยชอบ
บริการเป็นยังไง
จริงๆพี่ปิงปองก็คือน่ารักค่ะ คือติดตามให้ตลอดแล้วก็คอยรายงานผลให้ตลอดแล้วก็คอยแนะนำคอยบอกตลอดว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างหรือว่าเราต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ปล่อยให้เราที่ต้องเป็นคนตามมากกว่าคือพี่เขาจะเป็นคนตามเรามากกว่าจริงๆเราก็ควรตาม <laughs> ค่ะ
แนะนำคนที่อยากจะซื้อบ้านหลังแรกแต่ว่าเป็นบ้านมือสอง
จริงๆ ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ได้มีงบหรือว่ามีงบจำกัดอะค่ะหนูก็แนะนำให้เป็นบ้านมือสองแล้วก็คือมันไม่ได้แย่เลยก็คือมันก็สวยค่ะจริงๆแล้วก็เราจับต้องได้แล้วก็อีกอย่างคือทำเลก็ดีด้วยค่ะเดินทางสะดวกก็คือถูกใจทุกอย่างทั้งสีแล้วก็เฟอร์นิเจอร์อะไรหลายๆอย่างคือพี่เขาดูแลอย่างเต็มที่ค่ะคิดจะซื้อบ้านซื้อกับ Naphat Property บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษค่ะ